ก็ขอกราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนด้วยครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคย PATOON อ้าว PATOON อะไร PATOON ธรรมดา จำชื่อช่องตัวเองไม่ได้ คลิปนี้ผมก็จะมาทำตามสัญญาคลิปที่แล้วนะครับ ก็คืออะไรวะ อ๋อ ก็คือ บอกว่าเกมบอลออนไลน์นะเล่นกับเพื่อนยังไงนะครับ อ่ะ แล้วก็คลิปนี้ผมก็ไม่ได้มาเล่นนะ แต่ผมก็จะมารีวิวรหัสผมเอง เนี่ยรหัสในเกมบอล ว่าจะมีของเยอะแค่ไหน ไปดูคลิปกันเลย มา อย่างแรกนี่ เนี่ยครับ เนี่ย ไอ้สีม่วงๆแล้วเรากดมาใช่ไหม นี่ถ้าจะเล่นกับคนก็กดตรงนี้ ถ้าเราจะเล่นกับเพื่อนเราก็นี่ครับ กดจิ้มเข้าไปเลย มา รอก่อนนะครับท่านผู้ชม
4 ล้านเนี่ยวัดมีโอกาสได้เงินคืนไหม ก็ยังมีอยู่นะคะ เพราะว่าอายุความในคดีนี้มันนานถึง 20 ปี
นี่ครับ ถ้าเราจะ เรียกว่าอะไร ถ้าเราจะ เนี่ย ถ้าเราจะ เป็นคนสร้างห้องเราก็ตรงนี้ครับ กดตรงนี้แหละ แล้วก็กด นี่ครับ เนี่ย กดอะไร เนี่ยครับ เช่นเพื่อนเราต้องใส่เลขห้องเข้ามาครับ นี่ครับ เลขห้อง เนี่ย ตรงตัวเลขนี่ครับ แล้วถ้าใส่เสร็จแล้วเพื่อนเราจะเข้ามาอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็คือเราเอง ใช่ครับ คลิปนี้ เดี๋ยวผมจะไปดูฝั่งที่คนใส่เลขห้องนะครับ เนี่ย กดออกก่อนเลย กดออกทีเดียวเลย นี่ครับ นี่ถ้าจะใส่เลขห้องก็ใส่ตรงนี้นะครับ นี่ก็พิมพ์ไปเลย พิมพ์ไปแล้ว แล้วกดตรงนี้ กดนี้ ใช่ แค่นี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้ว การที่จะเล่นกับเพื่อนหรือ 1-1 กับเพื่อนนะครับ ไป หรืองั้นเราไปดูรหัสผมกันเลยนะครับ Let's go มา เนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวผมก่อนเลย นี่ตรงนี้กดมา เราจะจัดทีม เนี่ยเราก็กดมา เนี่ยเราก็ ผมว่าไม่ ผมว่าจะ เนี่ยบูโน่ เนี่ยบูโน่ แบบ แหวกแนวครับแหวกแนว แบบไม่อยากเหมือนใครอ่ะ นี่ ผมก็ โค้ชก็เป็น โค้ชแมนยู แต่ผมเปลี่ยนทีมเฉยๆมันก็มีแผนให้เล่นเยอะ 4-3-3 4-2 4-3-2-1 ก็มีครับ เนี่ยก็เลือกอะไรจะเลือกแผนอะไร เช่นผมเลือก 4-4-2 เนี่ยผมกดไปมันก็ไป เนี่ย ก็กดกลับก็นี่ก็ได้ใช่ไหม เอ้ไม่ใช่ ถ้าเราจะกดกลับเหรอ ไม่ใช่ อ้าวสวย สวยสวยสวย โอ้ยเจริญ อันนี้ก็ไม่ใช่ อันไหนนะ จะไม่ผิดอันนี้ อะไรวะเนี่ย ไม่ อันนี้ งั้นเปลี่ยนแผนเลยแล้วกัน 4-3-3 เล่น 4-3-3 เลย ตามนี้ครับ เราก็จะมาดูตัว นี่ตัวผม นี่ เห็นไหม อันนี้ก็ตัวสำรองผมเหมือนกันนะ นี่
ช่วงนี้เป็น
นี่ครับ
สอบปลายภาคของนักเรียนและกำลังจะปิดเทอมแต่ว่ามีนักเรียนคน
นี่ครับ
อ่านหนังสือ
แค่นี้ครับ
มาอย่างดี
คลิปนี้ก็เรียนจบเท่านี้ครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่ง กดแชร์ด้วยครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ